สวัสดีครับ พบกับรายการทีเด็ดบอลสูงต่ำกับเฮียซ้ง รายการที่จะวิเคราะห์ทีเด็ดสูงต่ำเต็มเวลาเจ้าแรกและเจ้าเดียวในประเทศไทย สนับสนุนโดย หนึ่งสองสาม วิน หนึ่ง มิติใหม่แห่งการเดิมพันระดับพรีเมียม และระบบแนะนำเพื่อนที่ดีที่สุดในตอนนี้ สนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับ สูงต่ำคู่แรกในวันนี้นะครับ ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีโบโลญญาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลาน คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของเย็นวันนี้นะครับ โบโลญญาเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับ สิบ นะครับ ลงเล่น สิบเก้า นัด ชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ไป แปด ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป สามสิบเอ็ด มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนก็ถือว่ามีสถิติในการผลิตสกอร์ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ จาก สิบเก้า นัดเนี่ยมีประตูเกิดขึ้น ถึงเกือบ หกสิบ ลูกนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับในการเล่นสกอร์สูงของเรานะครับ ส่วนทางอินเตอร์มิลาน ตอนนี้นะครับเป็นจ่าฝูงลงเล่นทั้งหมด สิบเก้า นัด ชนะ สิบสี่ เสมอ สี่ แพ้ไป หนึ่ง ยิงได้ สี่สิบเก้า เสียไป สิบห้า ประตูมี สี่สิบหก คะแนน โอ้โห อินเตอร์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ สูงเห็นเห็นเลยนะครับ สิบเก้า นัดเนี่ยมีสกอร์เกิดขึ้นรวมกันเนี่ยทั้งได้และเสียเนี่ยถึง หกสิบสี่ ลูก ค่าเฉลี่ยดีมากนะครับ ผลงานล่าสุดของทาง โบโลญญาเนี่ยคือการบุกไปถล่มซาซูโอโล สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนทางอินเตอร์เนี่ย ทำได้แค่เฉือนเอาชนะโตริโนมาได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านอินเตอร์ แล้วก็มีประตูเกิดขึ้นถึง เจ็ด ลูกด้วยกันนะครับ เพราะว่าเกมนั้นเนี่ยอินเตอร์ถล่มโบโลญญาไปถึง หก ประตูต่อหนึ่ง และถ้าดูจากสถิติ สี่ เกมหลังสุดในการเจอกัน คู่นี้ออกสกอร์สูงถึง สาม นัดด้วยกันนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเราดูแน่นอนนะครับ คู่นี้เนี่ย มีค่าเฉลี่ยของสกอร์สูงเนี่ยเกิดขึ้นค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็โบโลญญาเนี่ยเวลาเจอกับอินเตอร์เนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับ เสียประตูให้กับอินเตอร์ทุกนัดนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับช่วงหลังโบโลญญายิงได้เยอะด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย มันก็ต้องมีลูกหือบ้างถูกไหมครับ ดังนั้นคืนนี้โบโลญญามันต้องสวนอินเตอร์ได้สักลูกหนึ่งนะครับ แต่ก็มองว่าอินเตอร์ตอนนี้เนี่ยอเล็กซิส ซานเชสนะครับก็ถือว่ากลับมาทำฟอร์มได้ค่อนข้างดี จาก ห้า เกมหลังสุดเนี่ยอเล็กซิส ซานเชสเนี่ย ทำได้ถึง สอง ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์จาก ห้า เกมหลังสุด ถือว่าฟอร์มใช้ได้เลยนะ ดังนั้นเนี่ยคืนนี้มองว่าสกอร์สูงเห็นเห็นเลยนะครับ สาม เม็ดน่าจะเอาไม่อยู่ น่าทะลุ สี่ ให้กดไปที่สกอร์สูงนะครับ สูงต่ำคู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีลาซิโอจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอมโปลีคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลา สองทุ่มครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับลาซิโอเจ้าบ้านตอนนี้อยู่อันดับแปดนะครับลงเล่นสิบเก้านัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้ไปหกยิงได้สามสิบเก้าเสียไปสามสิบสี่ประตูมีสามสิบเอ็ดคะแนนก็ถือว่ามีค่าเฉลี่ยของประตูสูงลิ่วเลยนะครับ เรียกได้ว่าสิบเก้านัดเนี่ยมีประตูเกิดขึ้นทั้งได้และเสียเนี่ยถึงเจ็ดสิบสามลูกนะครับไม่น้อยนะครับค่าเฉลี่ยเยอะขนาดนี้ส่วนทางเอมโปลีเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าเอมโปลีเนี่ยเป็นทีมนักสู้นะครับเปิดหน้าแรกและมีประตูเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูกันนะครับตอนนี้เอมโปลีเนี่ยอยู่อันดับเก้าลงเล่นสิบเก้านัดชนะแปดเสมอสามแพ้ไปแปดยิงได้สามสิบ เสียไปสามสิบสี่ประตูมียี่สิบเจ็ดคะแนนเห็นไหมครับเอมโปลีก็มีประตูรวมเกิดขึ้นเนี่ยถึงหกสิบสี่ลูกนะครับจากเก้าสิบสี่จากสิบเก้านัดขออภัยนะครับก็ถือว่าสูงนะสูงเลยนะครับถ้าจับมาหารแบบดื้อๆนี่คิดแบบง่ายๆตรงๆเลยเนี่ย ค่าเฉลี่ยของเอมโปลีและลาซิโอเนี่ยเกินสามลูกนะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มที่จะสูง คู่นี้เนี่ยถ้าดูผลงานล่าสุดของทางลาซิโอนะครับก็คือการบุกไปอัดเวเนเซีย สามหนึ่ง ส่วนทางเอมโปลีเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้กับ เอซีมิลานมา สี่สอง คู่นี้เจอกันล่าสุดในบ้านของเอมโปลีนะครับแล้วก็จบด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นะครับลาซิโอชนะ โอ้โห แน่นอนนะครับถ้าเราดูภาพรวมเนี่ย ถือว่าคู่นี้เนี่ยมีโอกาสออกสกอร์สูงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วถ้าดูจากสถิติย้อนหลังเจ็ดเกมหลังสุดมีถึงห้าเกมด้วยกันนะครับที่ทั้งคู่นี้เจอกันแล้วออกสกอร์สูง แล้วก็ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นลาซิโอที่เป็นฝ่ายชนะและเอมโปลีเสียประตูให้กับลาซิโอมาหกเกมติดแล้วนะครับในการเจอกัน ดังนั้นนะครับเนี่ยดูจากสถิติต่างๆเนี่ยแล้วก็สถิติส่วนตัวของทั้งคู่สามเกมหลังสุดทั้งคู่มักจะโดนคู่แข่งยิงประตูเสมอดังนั้นเกมนี้มองว่ามีตุนแล้วทั้งสองฝ่ายแล้วมองว่าเอมโปลีเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นทีมนักสู้จริงๆนะครับไม่ยอมใครเลยนะครับแล้วทั้งคู่เนี่ยมีสถิติในการออกสกอร์สูงเยอะมากเจ้าบ้านลาซิโอเนี่ย มีสกอร์สูงเกิดขึ้นจากแปดเกมหลังสุดนะครับมีถึงเจ็ดนัดนะที่ออกสกอร์สูงส่วนทางเอมโปลีแปดเกมหลังสุดเท่ากันเนี่ยออกถึงหกนัดดังนั้นคู่นี้เนี่ยไม่ออกสูงก็ให้มันรู้กันไปนะครับมองว่าคู่นี้สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ต่อมานะครับในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี เอซีมิลานจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโรม่าคู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งของค่ำคืนนี้นะครับมิลานเจ้าบ้านตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงของลีกนะครับลงเล่นทั้งหมดสิบเก้านัดชนะสิบสามเสมอสามแพ้ไปสามยิงได้สี่สิบเสียไปยี่สิบสองประตูมีสี่สิบสองคะแนนนะครับก็ถือว่าค่าเฉลี่ยสกอร์สูงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าสิบเก้านัดมีประตูเกิดขึ้นถึงหกสิบสองลูกนะครับรวมทั้งได้เสียนะส่วนทางโรม่าตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับลงเล่นสิบเก้านัดชนะสิบเสมอสองแพ้ไปเจ็ดยิงได้สามสิบเอ็ดเสียไปยี่สิบเอ็ดประตูมีสามสิบสองคะแนนก็ถือว่า ในส่วนของโรม่าเนี่ยค่าเฉลี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับสำหรับสกอร์สูง เพราะว่า สิบเก้า นัดเนี่ยมีประตูเกิดขึ้นแค่ ห้าสิบสอง ประตู ถ้าคิดง่ายๆเลยเนี่ยก็ประมาณ สองจุดห้า แค่นั้นเองนะครับ ประตูนะต่อเกมค่าเฉลี่ยนะครับ ผลงานล่าสุดของทาง เอซี มิลาน คือการบุกไปอัด เอ็มโปลี สี่สอง นะครับ ส่วนทางโรม่าเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับซามโดเรียมา หนึ่งหนึ่ง คู่นี้เจอกันล่าสุดนะครับ ในบ้านโรม่าแล้วก็เป็น เอซี มิลาน ที่บุกมาเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เกมนั้นก็ถือว่าออกสกอร์สูงนะครับ เพราะว่าเกิดประตูถึง สาม ลูกด้วยกันนะครับ แล้วถ้าเราดูจากภาพรวมนะครับ สถิติในการเจอกันของคู่นี้ ห้า เกมหลังสุดนะครับ มีถึง สี่ เกมด้วยกันที่ออกสกอร์สูงนะครับ เวลาทั้งคู่เจอกัน แล้วก็ เอซี มิลาน เนี่ยไม่เคยแพ้โรม่านะครับ และโรม่าเวลาเจอ เอซี มิลาน เสียประตูให้กับ เอซี มิลาน มาแล้วถึง แปด เกมติดด้วยกันนะครับ อืม แล้วก็ในส่วนของ เอซี มิลาน เนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจคือ มิลานเนี่ยเสียคลีนชีทมาแล้ว สี่ เกมติดเลยนะ ดังนั้นคืนนี้เนี่ยก็ถือว่าโรม่ามีโอกาสที่ดีนะครับ ที่จะบุกมายิง เอซี มิลาน ได้นะครับ ดังนั้นมองว่าเกมนี้เนี่ยมันต้องมีสกอร์เนี่ยตุนละฝั่งละหนึ่งลูกนะครับ รวมเป็น สอง ลูกนะครับ ขอแค่อีกหนึ่งลูกก็มองว่าไม่น่าจะพอนะครับ น่าจะเกิดสกอร์ที่ สองสอง นะครับ น่าจะเสมอกัน สองสอง มองว่าคู่นี้สกอร์สูงอีกคู่หนึ่งมี สี่ ประตูนะครับ สูงต่ำคู่สุดท้ายนะครับ ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลี ยูเวนตุสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของนาโปลี คู่นี้จะทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองสี่สิบห้าของค่ำคืนนี้นะครับ ยูเว่เจ้าบ้านนะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ ห้า ลงเล่น สิบเก้า นัด ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ไป ห้า ยิงได้ ยี่สิบเจ็ด เสียไป สิบเจ็ด ประตูมี สามสิบสี่ คะแนนก็ถือว่าสกอร์ค่อนข้างน้อยนะ สิบเก้า นัดเนี่ยยิงได้แค่ โอ้โห สี่สิบสี่ ประตูเท่านั้นเองนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ย สอง ลูกต่อเกมนะครับ ซึ่งเราก็เห็นนะว่าช่วงหลังเนี่ย ยูเว่ออกต่ำค่อนข้างบ่อยนะครับ ถ้าให้นับเลยนะ เฮียนับง่ายๆเลย โอ้โห เจ็ด เกม เจ็ด เกมติดนะครับ เจ็ด เกมหลังสุด ยูเว่ออกสกอร์ต่ำมาทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนนาโปลีเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่อันดับ สาม ลงเล่น สิบเก้า นัด ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ไป สี่ ยิงได้ สามสิบห้า เสียไป สิบสี่ ประตูมี สามสิบเก้า คะแนน ผลงานล่าสุดของทางนาโปลีคือการเปิดบ้านแพ้ให้กับสเปเซียไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ คู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดนะครับในบ้านของนาโปลี แล้วก็เป็นนาโปลีนะครับที่เอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง เนี่ยแหละครับ ตรงนี้แหละครับที่เราจะมองว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดสกอร์สูงเกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติของทั้งคู่เนี่ยจะไม่ค่อยดีนะครับ หลังๆเนี่ยออกต่ำเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะเจ้าบ้านเนี่ยยูเว่เนี่ยส่วนมากจะเน้นสกอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็เสมอ หนึ่งหนึ่ง แต่นาโปลีเนี่ยหลังๆเนี่ยสามเกมหลังสุดเนี่ย มีสกอร์เกิดขึ้นไม่เกินหนึ่งลูกเลยนะ มีโอกาสสกอร์ต่ำเหมือนกันนะครับ คือค่อนข้างลังเล แต่ทีนี้พอมาดูสถิติในการเจอกันเนี่ย คู่นี้เวลาเจอกันมักจะยิงประตูกันได้ทั้งสองฝ่าย ดังนั้นเนี่ยคู่นี้มองว่าน่าจะตุนกันฝั่งละหนึ่งลูกได้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกที่สามเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มองว่ายูเว่น่าจะเป็นคนทำประตูลูกที่สามได้นะครับ ดังนั้นคืนนี้มองว่าสามเม็ดแบบเบียดเบียดแล้วกันนะครับ มองว่าสูงได้นะครับ แต่น่าจะได้ไม่เต็มแค่นั้นเอง ดังนั้นนะครับ คู่นี้กดไปที่สกอร์สูงได้อีกคู่หนึ่งนั่นเองนะครับ ก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้สรุปให้ฟังสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเด็ดสูงต่ำในค่ำคืนนี้นั่นก็คืออินเตอร์ มิลานสกอร์สูงเอ็มโปลีสกอร์สูงโรม่าสกอร์สูงและสุดท้ายยูเวนตุสก็สกอร์สูงนะครับ อย่าลืมนะครับหากชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทีเด็ดในทุกๆวันและใครอยากสนับสนุนให้มีทีเด็ดแบบนี้กันต่อๆไปสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณครับ